ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊ครับ เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยผมใส่เสื้อบราซิลตอนตกดึกบราซิลแพ้เลยนะครับเต็งหนึ่งตกรอบไป วันนี้ใส่ฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์หลังจากที่พวกเขาก็แพ้ เรียกว่าดวลจุดโทษแล้วก็อกหักนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการอำลาพลพรรคอัศวินสีส้มส่งกลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อคืนนี้สองคู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศสองคู่แรก และคืนนี้สองคู่นะครับ บราซิลตกรอบไปและตามไปด้วยเนเธอร์แลนด์ครับ เราดูที่คู่แรกก่อนเลยครับ แชมป์ห้าสมัยบราซิล แล้วก็เป็นเต็งหนึ่งในการลุ้นแชมป์ครั้งนี้ พบกับโครเอเชียที่เป็นรองแชมป์เก่าจาก สี่ ปีที่แล้ว ตลอดทั้งเกมครับทั้งสองทีม ถ้าพูดถึงการครองบอลเนี่ยสูสีกันแต่ฝั่งบราซิลเนี่ยมีโอกาสทำประตูอยู่ฝ่ายเดียวเลยก็ว่าได้ครับ แต่ยิงเท่าไหร่ก็ไม่สามารถผ่านแนวรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายทวารโดมินิกลิวาโควิชจอมหนึบของโครเอเชียได้ครับ จบ เก้าสิบ นาทียังเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ต้องต่อเวลาพิเศษไปอีก สามสิบ นาที ในช่วงต่อเวลานี่ครับบราซิลก็ยังเป็นฝ่ายครองบอลบุกอยู่อย่างต่อเนื่อง ก่อนที่พวกเขาจะมาได้ประตูขึ้นนำก็คือนาที หนึ่งร้อยห้าบวกห้า ก็คือหลังจากครบ สิบห้า นาทีในการต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าบวกหนึ่ง นะครับก็คือช่วงต่อเวลาของ การต่อเวลาพิเศษทดเวลาของการต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกนะครับก็เป็นจังหวะนี้นะครับที่เนย์มาร์ทำชิ่งกับลูคัสปาเกต้าแล้วก็หลุดเข้าไปยิงได้บราซิลขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ตรงนั้นเนี่ยหลายๆคนคิดว่าพวกเขาน่าจะชนะได้แล้วนะครับแต่ในช่วงครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษโครเอเชียที่เรียกว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับก็ส่งเอาตัวสำรองที่เหลืออยู่สามคนลงไปหมดครับหวังที่จะลุ้นตีเสมอให้ได้แล้วพวกเขาก็มาทำสำเร็จได้จากลูกนี้นะครับจังหวะสวนกลับมาแล้วก็เป็นบรูโน่เพตโควิชครับหนึ่งในตัวสำรองที่ลงไปในช่วงท้ายเกมนะครับยิงบอลไปฉลับขาของมากินยอสก็เลยทำให้ลูกเนี่ยมันพุ่งหนีมือของอลิซอนเข้าไปครับก็เป็นประตูให้โครเอเชียตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง นาที หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต้องดวลจุดโทษชี้ขาด ยิงจุดโทษลูกแรกของบราซิลเนี่ยโรดิโก้ก็ยิงพลาดแล้วนะครับลิวาโควิชเซฟได้ในขณะที่ของโครเอเชียเนี่ยทุกคนยิงเข้าหมดครับรวมถึงลูก้าโมดริชกัปตันทีมจอมเก๋าด้วยครับ นี่ครับโครเอเชียยิงทั้งหมดสี่คนเข้าหมดครับในขณะที่บราซิลคนที่สี่นี่คือมากินยอสมีส่วนทำให้ทีมโดนจุดโทษไปแล้วนะครับ เสียประตูไปแล้วแล้วยิงจุดโทษเขาก็ยิงชนเสาไปอีกครับก็เลยทำให้โครเอเชียชนะไปเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสี่ประตูต่อสองครับก็ส่งผลทำให้บราซิลเต็งหนึ่งต้องอกหักหยุดอยู่ที่รอบแปดทีมสุดท้ายนี้เท่านั้นนะครับก็เท่ากับว่าบราซิลเนี่ยตกรอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกเป็นสมัยที่สองติดต่อกันแล้วครับในขณะที่อีกคู่หนึ่งครับอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ครับพบกับทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินานาทีสามสิบห้าเป็น นานูเอลโมลิน่าครับที่รับบอลจากที่ เลโอเนลเมสซี่ครับไหลทะลุไปให้สวยๆเลยนะครับแล้วก็หลุดเข้าไปยิงให้อาร์เจนตินาขึ้นนำในครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ นี่ครับจังหวะแอสซิสต์ของ เมสซี่ให้โมลิน่าหลุดเข้าไปยิงได้เป็นวิงแบ็กขวานะครับโมลิน่าและเติมขึ้นสูงไป ในขณะที่อาร์เจนตินาครึ่งหลังครับพวกเขามาได้ลูกจุดโทษในนาที เจ็ดสิบสาม ครับจากจังหวะนี้ที่ดันเซลดุมฟริสนะครับไปทำฟาวล์ครับ เลโอเนลเมสซี่ครับสังหารจุดโทษเข้าไปแบบนิ่มๆเลยครับก็ทำให้อาร์เจนตินานำห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นี่เป็นลูกที่สี่ในฟุตบอลโลกครั้งนี้ของเมสซี่และก็เป็นประตูที่สิบที่เขาทำได้ในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเทียบเท่ากับที่กาเบรียลบาติสตูต้าทำให้กับทีมฟ้าขาวช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่น่าเชื่อนะครับ เนเธอร์แลนด์เนี่ยมาตีไข่แตกได้ก่อนหมดเวลาเจ็ดนาทีครับ จาก วูเวคฮอสครับและในช่วงทดเวลา เก้าสิบบวกสิบเอ็ด แล้วนะครับก็เป็นเวคฮอสคนเดิมนะครับที่ยิงตีเสมอให้กับเนเธอร์แลนด์ได้เป็น สองสอง ต่อเวลาพิเศษไปก็ยังเสมอกันอยู่ สองสอง ครับต้องโดนจุดโทษชี้ขาด ก็เป็นทางด้านอาร์เจนตินานะครับที่ยิงได้ดีกว่าครับในการดวลจุดโทษชี้ขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอมิเลียโน มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่านะครับก็เซฟจุดโทษจากการยิงสองลูกแรกของ เนเธอร์แลนด์ได้ครับทั้งการยิงของเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็สตีเฟนเบิร์กเฮาส์ส่วนอาร์เจนตินานี่ยิงพลาดไปคนเดียวนะครับ และคนสุดท้ายนะครับลาโตโรมาร์ติเนสพอยิงเข้าไปได้ก็เลยทำให้อาร์เจนตินาเป็นฝ่ายชนะในการดวลจุดโทษเหนือเนเธอร์แลนด์ไปสี่ประตูต่อสามครับโดยในเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ เล่นกันแบบดุเดือดเลยทีเดียวนะครับมีใบเหลืองถึงสิบแปดใบครับเป็นของนักเตะอาร์เจนตินาและเนเธอร์แลนด์ฝั่งละแปดใบก็รวมเป็นสิบหกใบแล้วอีกสองใบเนี่ยเป็นของเลโอเนลสกาโลนีกุนซือทีมฟ้าขาวรวมถึงสตาฟโค้ชวอลเตอร์ซามูเอลด้วยครับ แล้วก็ทำให้ตอนนี้ครับได้หนึ่งคู่แน่ๆแล้วที่จะต้องเข้าไปเผชิญหน้ากันในรอบรองชนะเลิศวันอังคารสัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างอาร์เจนตินากับโครเอเชียนั่นเองครับแข่งอังคารที่สิบสามธันวาคมโดย อาร์เจนตินายิงจุดโทษชนะเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการย้ำแค้นไปได้อีกนะครับหลังจากแปดปีที่แล้วสองทีมนี้เจอกันในรอบรองชนะเลิศเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ยิงจุดโทษชี้ขาดก็เป็นอาร์เจนตินาชนะและก็เข้าไปชิงเมื่อปี สองพันสิบสี่ ส่วนเนเธอร์แลนด์ในครั้งนั้นก็หลุดไปชิงที่สามแล้วก็ได้ที่สามนะครับเราต้องดูว่าครั้งนี้อาร์เจนตินาโดยเฉพาะยิ่งเลยในเมสซี่เป้าหมายสูงสุดของเขาคือการคว้าแชมป์โลกให้ได้จะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับในขณะที่บราซิลก็ อกหักไปในการเป็นทีมเต็งหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าบราซิลนับตั้งแต่ที่ได้แชมป์โลกครั้งสุดท้ายสมัยที่ห้าเมื่อปี สองพันสอง เนี่ยห้าครั้งหลังสุดพวกเขาหยุดอยู่ที่รอบก่อนรองชนะเลิศโดยแพ้ทีมจากยุโรปทั้งหมดเลยนะครับสี่ในห้าครั้งหลังสุดครับคืนนี้มีอีกสองคู่นะครับคู่แรกโปรตุเกสเจอกับโมร็อกโกคู่ที่สองเชื่อว่าแฟนบ้านเราเนี่ยรอชมกันเลยครับว่าผลจะเป็นอย่างไรทีมตราไก่แชมป์เก่าจากสี่ปีที่แล้วฝรั่งเศสจะพบกับสิงโตคำรามอังกฤษมาดูความพร้อมของสองทีมนี้ก่อนจะลงสนามครับ เกรซเซาเกตเจ้านายใหญ่ของทีมสิงโตคำรามไม่น่าจะเปลี่ยน สิบเอ็ด คนแรกจากเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่พวกเขาเอาชนะเซเนกัลได้สวยหรู สามศูนย์ ก็จะลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ครับ จอห์นสโตนกับแฮร์รี่แม็กไกวร์จะยืนเป็นปราการหลังตัวกลางคู่กันแดนกลางก็ใช้เดคลันไรซ์เล่นร่วมกับจูดเบลลิงแฮมและจอร์แดนเฮนเดอร์สันส่วนสามประสานในแนวรุกก็ยังน่าจะเป็นบูกาโยซาก้าคนนี้นะครับที่ได้ลงเล่นร่วมกับฟิลโฟเดนและหัวหอกกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่เคน ส่วนทางฝั่งฝรั่งเศสของกุนซือดิเดียเดชองครับก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมเช่นกันนะครับนำโดยเคลียร์เอ็มบัปเป้ที่ทำไปแล้ว ห้า ประตูก็นำเป็นดาวซัลโวสูงสุดฟุตบอลโลกตอนนี้อยู่นะครับในขณะที่โอลิเวียชีรูครับหัวหอกตัวเก่าที่ทำไปแล้ว สาม ประตูก็มีสิทธิ์ลุ้นทำสถิติเทียบเท่าโรเจอร์มิลล่าอดีตกองหน้าทีมชาติแคเมรูนในการเป็นนักเตะอายุมากกว่า สามสิบหก ปีที่ทำประตูในฟุตบอลโลกครั้งเดียวได้ถึง สี่ ประตูนะครับทั้งสองทีมนี้มาพบกันในฟุตบอลโลก สอง ครั้งอังกฤษชนะได้ทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ครั้งแรกย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพอังกฤษชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง อังกฤษออกสตาร์ทนัดแรกในฟุตบอลโลกครั้งนั้นก็ชนะฝรั่งเศสไป สาม ประตูต่อหนึ่งแต่ครั้งหลังสุดที่พบกันเป็นเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายชนะอังกฤษได้ สาม ประตูต่อสองครับต้องดูว่าคืนนี้ผลจะจบอย่างไรนะครับหลายๆคนอดเป็นห่วงแนวรับของอังกฤษไม่ได้ว่าจะหยุดความเร็วของเคลียนเอ็มบัปเป้ในฟอร์มที่สุดยอดของเขานี้ได้หรือเปล่าในขณะที่อีกคู่หนึ่งครับ โมร็อกโกที่เขี่ยสเปนตกรอบในการดวลจุดโทษชี้ขาดแล้วก็ชนะมาได้จะเจอกับโปรตุเกสครับก็โปรตุเกสก็ฟอร์มร้อนแรงนะครับในรอบ สิบหก ทีมนี้เป็นทีมที่ชนะสวยหรูสุดครับถล่มสวิตเซอร์แลนด์มาถึง หก ประตูต่อหนึ่งโดยกอนโซรามอสก็เป็นแฮตทริกฮีโร่ก็คาดกันว่ากอนโซรามอสหัวหอกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีน่าจะได้ลงยืนเป็นหน้าเป้าตัวจริงของโปรตุเกสแทนที่ของคริสเตียโนโรนัลโดต่อเนื่องอีกหนึ่งเกมอยู่แล้วครับคราวนี้มาดูที่ผลงานของนักกีฬาไทยเรากันบ้างนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในการแข่งขันเทควันโดและแบดมินตันครับเริ่มกันที่เทควันโดนะครับน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจคว้า
So here she comes, Panipak Wongpattanakit,
แชมป์เทควันโดเวิลด์กรังด์ปรีไฟนอลที่กรุงริยา ดประเทศซาอุดิอาระเบียได้เป็นผลสำเร็จ
Sawasdee and indeed Saudi. Dinchel, there's Chae Young-suk ready for.
ครับ รายการนี้ครับคัดเอานักเทควันโดอันดับ หนึ่งถึงสิบหก
Everywhere recognizable, but this is an easy shot for Panipak.
ของโลกในแต่ละรุ่นเข้า แข่งขัน ในรุ่น สี่สิบเก้า
I think Germany needs to be a little.
กิโลกรัมหญิงเ ทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ
There's an excitement about the finals.
เหรียญทองโอลิมปิกเกมส์โตเกียว
Oh yes, definitely. This is one more head kick from Panipak.
สองพันยี่สิบในฐานะมือวางอันดับหนึ่งของ
Six.
Kick not working.
รายการครับได้บายใน รอบแรก
Into the last ten we go.
ลงแข่ง ในรอบแปดคนสุดท้าย
Hook kick round the corner.
เอาชนะ
Panipak has a little look, but Merdincel
เอล่าไอดินจาก เยอรมนีไปสองต่อ
keeps the kick going.
ศูนย์ยกครับ
Didn't see the point that Mervyn
ก่อนที่รอบรองชนะ
did for six two, but
เลิศจะล้างตา เอาชนะดาเนล่าปาลอสซูซาคู่ปรับ
the mistake.
In view.
สำคัญจากเม็กซิโกที่เพิ่งจะเอาชนะ
Yeah,
Good heel to the
เทนนิสได้
yeah,
side of the
ใน
yeah.
ear.
รายการชิงแชมป์โลกเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาคราวนี้เทนนิสชนะไปสวยหรู สองต่อศูนย์
Julian Fan,
ยกเลยครับ
as we went to the last ten seconds now, putting on a show is Panipak.
ผ่านเข้ารอบชิง ชนะเลิศพบกับเมิ ร์ฟดินเซลมือสามของรายการ คู่ปรับเก่าจาก
From five to eight, Julian Fan will give the Gambian as well to put the hands down.
ตุรกีครับที่ เทนนิส เคยเอาชนะมา แล้วในรายการเวิลด์กรังด์ปรีที่ ปารีสและ
And hands down
เมืองแมนเชสเตอร์ ครั้งนี้เทนนิสของเราก็ยังเหนือกว่าครับอาศัยการเตะหัวทำคะแนนทำให้ชนะไปอย่างขาดลอย สองต่อศูนย์ ยก เก้าต่อสาม และ เก้าต่อศูนย์ คว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่สอง และก็เป็นแชมป์ที่ห้าในปีนี้ของเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจไปฟังเสียงของน้องเทนนิสกันหน่อยครับ
สำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่สามารถคว้าเหรียญทองได้ค่ะ แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์เสมอมานะคะสำหรับปีหน้าค่ะ ก็ยังมีแมตช์แข่งอีกเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีเกมชิงแชมป์โลกแล้วก็เวิลด์กรังด์ปรีซ์ต่างๆค่ะ ก็ยังมีข้อผิดพลาดที่ต้องกลับไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงค่ะแล้วก็จะทำให้ดีกว่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
จากเทควันโดความสำเร็จของน้องเทนนิสครับไปดูกันที่แบดมินตันเวิลด์ทัวร์ไฟนอล สองพันยี่สิบสอง ที่อาคารนิมิบุตรครับวันนี้เป็นรอบรองชนะเลิศครับมีนักแบดมินตันไทยทะลุเข้ามาสองประเภทครับที่จบไปแล้วคือประเภทหญิงคู่นันทการและเบญญาภาเอี่ยมสะอาดคู่มือสามของรายการสองพี่น้องนี่เอาชนะคู่มือหนึ่งของรายการจากเกาหลีใต้เป็นการย้ำแค้นได้ครับชนะจองนาอึนกับคิมฮยอง คิมเฮียจองที่คู่อนากับมูนาเพิ่งชนะมาได้ในรอบแรกนะครับนัดนี้ก็ชนะได้อีกครับสองเกมรวด ยี่สิบต่อ ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบ นะครับและ ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบห้า พรุ่งนี้ก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับเฉิน ชิงเฉินและก็เจียอี้ฝานจากจีนครับขณะที่ในประเภทคู่ผสมครับบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์และปอป้อซับสรีแต้รัตนชัยคู่มือวางอันดับสองของรายการจะตัดเชือกกับคู่จากอินโดนีเซียรินอฟริวาลดี้กับพิธาเมนทารีโดยคู่นี้จะแข่งขันกันเป็นคู่สุดท้ายของวันครับ ทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับส่งกลับน้องตาลน้องเซนผมลาเลยสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณพี่จ๊ะนะคะและวันนี้